เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลสตีเพื่อนๆชาวกิโลเมตรทุกคน วันนี้นะก็พบกับ Easy Build Breakout คฤหาสน์แมงมุมกันเนอะสำหรับ Breakout รอบนี้เนี่ย หลังจากที่รอบก่อนผมห่างหายไปเนาะไม่ได้ทำคลิปนะฮะเนื่องด้วยเบรกนี้เนี่ยมันค่อนข้าง meta แบบซ้ำซากนะ ถ้าพูดกันตามตรง ก็เลยทำให้รอบก่อนเนี่ยไม่ได้ทำคลิปไปเนาะแต่ในตอนนี้เนี่ยมันมีการอัปเดตตัวเข้ามาค่อนข้างเยอะขึ้นแล้ว ก็เลยได้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเบรกนี้ก็กลับมาเล่นเป็น Easy Build เช่นเดิมเนาะก็สำหรับตอนนี้เนี่ยมันมีตัวอัปเดตเข้ามาแล้วนะ ก็คือเป็นตัวของเครปผัดแรกที่ใช้เป็นไข่ชุบถูกไหมเซตนั้น ก็ทำแต้มได้ค่อนข้างดีนะ แล้วถามว่าเล่นยากไหมก็ ถ้าเกิดโดดยื้อได้ก็เล่นไม่ยากอ่ะก็ถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่าตามเดิมนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเล่นเป็นเซตแบบ easy เนาะก็คือไม่ได้มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษเนาะก็เล่นไปเรื่อยๆนะ โอเค ผัดแรกเนี่ยเราก็เปิดประเดิมด้วยสเต็กเนาะสเต็กเนี่ยถ้าเปรียบเทียบผัดแรกมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับพวกน้อง Coffee Candy คล้ายๆกับพวกตัวน้องพริกหยวกที่ผมเคยเล่นไว้ในด่านนี้เนี่ยแหละเนาะก็สเต็กเอามาทำหน้าที่ตรงจุดนั้นแทนเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเอามาลงตัวในการเล่นเป็นผัดแรกในด่านนี้แล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายเนาะสำหรับเบรกนี้ก็เป็นเบรกเหรียญนะจุดเด่นหลักของเบรกนี้เลยก็จะมีเรื่องของมีไอเทมเหรียญเนาะก็จะเป็นเหรียญที่มันเป็นเหรียญวิญญาณอ่ะอันเนี้ยเก็บแล้วก็จะได้แต้มเยอะขึ้นเล็กน้อยเนาะแต่ว่าเล็กน้อยมากจริงๆนะเบรกนี้ส่วนใหญ่แต้มจากเยลลี่ในด่านค่อนข้างน้อยเนาะแต้มจะมาจาก skill คุกกี้ซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ในช่วง stage แรกเนี่ยมันจะมีห้องลับให้เข้าเนาะแต่ห้องลับเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องเข้าไหมก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องแต้มขนาดนั้นก็ไม่ต้องเข้าก็ได้นะเพราะว่าแต้มจากห้องลับค่อนข้างน้อยมากนะก็แต้มจากห้องลับเนี่ยตอนที่ผมนับนับมาเนี่ยขึ้นมาประมาณน่าจะประมาณ เจ็ดแสนปะเออเพราะว่าตอนเข้านี่ผมจำได้ว่าผมเข้าตอนสองสามแปดพอดีก็น่าจะประมาณนั้นนะก็คือมันไม่ได้บวกมาเยอะมากเนาะดังนั้นถ้าไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยไอห้องลับเนี่ยก็ไม่ได้ต้องเข้าก็ได้นะแต่อยากได้แต้มเพิ่มก็เข้าเนาะโอเคก็สำหรับผัดแรกสเต็กเนี่ยมันจะใช้ skill ได้อีกครั้งหนึ่งพอดีเนาะเลือดมันจะเหลือแบบสบายๆนะส่วนผัดแรกตัวอื่นเนี่ยอย่างที่บอกก็จะมีเครปเนาะส่วนวิปปิ้งก็ยังเล่นได้นะแต่วิปปิ้งก็อาจจะไปไกลหน่อยก็อาจจะต้องแบบดูผัดสองให้ดีนิดนึงเนาะส่วนตัวของอีกตัวที่ผมไปลองมาก็ใช้พวกตัวเดิมๆก็ได้นะเผื่อใครมีพวกคอฟฟี่พวกพริกหยวกอะไรเงี้ยก็เล่นได้เนาะหรือน้องวานก็เล่นได้ไอตัวเปปเปอร์มินต์อะแต่ว่าเปปเปอร์มินต์ก็ต้องใส่ไข่ชุบนะอืมก็ได้เหมือนกันเนาะเผื่อใครอยากลองเอาไปเล่นดูเนาะแต่ว่าก็แนะนำประมาณนี้นะฮะโอเคใช้ skill ปิดท้ายไปสำหรับผัดแรกเนาะแต่ถ้าเป็นสเต็กก็จะค่อนข้างง่ายอย่างที่เห็นนะมันค่อนข้างลงตัวเลยแหละก็จบที่ประมาณนี้เนาะจบที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเนาะโอเคเราไปต่อกันที่ผัดถัดไปกันดีกว่านะครับ มาสู่ผลัดที่ สอง กันต่อเนาะก็จะเล่นเป็นตัวของพังอุนเหมือนเดิมเนาะก็พังอุนเนี่ยยังคงเป็นตัวที่ลงตัวในการเล่นเบรกในผลัดนี้เนาะก็เลยเป็นผลที่ทำไมถึงยังเล่นเป็นพังอุนอยู่เหมือนเดิมเนาะพังอุนเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวของไอสมบัติข้าวห่อไอขนมห่อข้าวเหนียวด้วยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นผลัดที่เก็บเหรียญได้เยอะนะก็เลยใช้คุ้มนะฮะถ้าใครไม่มีก็ใช้สมบัติอย่างอื่นก็ได้นะเป็นพวกทำแต้มทั่วไปก็ได้เนาะไม่ได้ซีเรียสมากเนาะแต่ถ้าอยากได้แต้มเยอะขึ้นก็ใช้เป็นสมบัติชิ้นนี้นะฮะโอเคก็ผัดพังอุนเนี่ยถามว่ามีตัวอะไรแทนได้ไหมเผื่อใครที่ไม่ได้ปั้นพังอุนนะฮะเพราะว่าพังอุนเนี่ยมันก็จะโดดเด่นในเบรกเป็นหลักถูกไหมล่ะดังคนก็อาจจะไม่ได้ปั้นไงก็ตัวที่พอแทนได้เนี่ยก็จะมีครีมโซดานะฮะแล้วก็ตัวของไอ้น้องเอ่อเปปเปอร์มินต์อ่ะเปปเปอร์มินต์ก็พอแทนได้นะแต่ว่าถ้าใช้สองตัวนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึงเรื่องระยะผลัดแรกเนาะถ้าใช้ผลัดแรกเป็นตัววิ่งไกลเกินไปเนี่ยแล้วเล่นเป็นผลัดสองแบบครีมโซดาผลัดสองเปปเปอร์มินต์อะไรเงี้ยอาจจะกินขวดเลือดเกินได้นะจังหวะอาจจะไม่ดีเนาะดังนั้นผลัดแรกเนี่ยก็แนะนำว่าใช้ตัวที่แบบวิ่งสั้นลงมาหน่อยก็จะดีนะก็จริงๆใช้เป็นเซตประมาณนี้ก็น่าจะได้แหละอืมก็ใช้เป็นเปปเปอร์มินต์ผลัดสองแทนได้เนาะหรือครีมโซดาได้นะแต่ตัวนั้นก็จะแต้มน้อยหน่อยแต่เผื่อใครไม่มีไงเพราะว่าอย่างที่บอกพังอุนมันก็เด่นในเบรกเป็นหลักนะฮะแต่ถ้าใครที่จะเป็นแบบ main เบรกอะไรเงี้ยเล่นเบรกเป็นหลักผมก็ยังมองว่าพังอุนยังเป็นตัวที่ค่อนข้างยังหาตัวจับยากนะมันมีตัวแทนไหมมันก็พอแทนได้แต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เอาไปลงแล้วเล่นแบบ perfect มากกว่าล็อกมากกว่าทีเงี้ยมันลงตัวกว่าแต่อันนี้เผื่อในกรณีที่ไม่มีจริงๆก็พอมีตัวแทนได้เนอะใน meta ปัจจุบันนะแต่ก่อนหน้าเนี้ยคือไม่มีตัวแทนเลย <laughs> อ่ะก่อนหน้านี้คือไม่มีตัวที่มันแทนมันได้เลยนะเพิ่งจะมามีตัวที่แบบพอแทนได้ก็คือช่วงแบบหลังๆมาเนี่ยแหละเออแต่จริงๆถึงจะบอกว่าแทนได้แต่สุดท้ายก็เหมือนเอาพังอุนไปลงตำแหน่งอื่นแล้วก็ลงตัวเหมือนกันอะไรเงี้ยอืมมันก็เลยกลายเป็นว่าก็ไม่ต่างจากเดิมนะดังนั้นใครที่เล่นเบรกก็แนะนำว่าพังอุนยังเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่เนาะก็ด้วยความที่มันใช้เลือดน้อยกว่าพวกตัวในจังหวะแบบสองขวดเหมือนกันนะไปเทียบกับพวกเครปพวกอะไรเงี้ยพังอุนมันใช้เลือดน้อยกว่าเนาะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พังอุนเนี่ยมันเลยลงตัวในเบรกในหลายๆจุดนะอย่างจังหวะเนี้ยถ้าเกิดเล่นเป็นพวกตัวแบบพลัมเครปอะไรเงี้ยมันจะ skill ไม่ทันเนาะแต่พอเป็นพังอุนที่มันใช้เลือดน้อยกว่าเนี่ยมันก็เลยทันนะเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พังอุนมันถึงยังเป็นตัวที่ล็อกในการเล่นเบรกอยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเองเนาะอ่ะโอเคก็จบที่ประมาณนี้จบที่ห้าร้อยยี่สิบแปดล้านเนาะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันกับผัดที่สามกันดีกว่านะครับโอเคเรามาปิดท้ายกันกับผัดที่สามผัดเอสคาโก้กันเนาะสผัดเอสคาโก้เนี่ยที่เอามาเล่นเพราะว่ามันจังหวะค่อนข้างลงตัวนะโดยที่มันไม่ต้องยงไม่ต้องยื้ออะไรเนาะก็เลยเป็นผลที่ทำไมถึงหยิบเอสคาโก้มาเล่นนะแล้วแต้มก็ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วยเนาะก็สำหรับตัวของเอสคาโก้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่มีหรือไม่ได้ปั้นไว้เนี่ยตัวที่แทนได้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะผัดท้ายเนี่ยจะไม่จู้จี้จุกจิกเหมือนผัดก่อนหน้านี้เนาะถ้าเป็นผัดสองเนี่ยตัวแทนจะยากนิดนึงแต่ถ้าเป็นผัดสามเนี่ยถ้าผัดสองดึงระยะมาค่อนข้างลงตัวแล้วเนี่ยจะใช้ตัวอะไรก็ได้เนาะขอแค่มันมาเกิดตรงช่วงก่อนถึงขวดเลือดพอดีอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้หมดนะระยะไม่เกินก็ได้หมดแล้วเนาะตัวที่แทนได้เนี่ยถ้าเอาแบบลงตัวที่แบบพอเล่นไหวในตอนนี้เหรอก็จะมีเฟฟนุสพอแทนได้เนาะส่วนถ้าเป็นพายเนี่ยพายมัน เอ่อมันต้องจังหวะลงตัวนิดนึงจุดเกิดมันต้องถูกต้องนะฮะก็เลยอาจจะไม่แนะนำมากเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นตามเซต top อะไรเงี้ยก็ใช้พายได้เนาะส่วนอ่าตัวที่เล่นได้ก็จะเป็นพวกฟรีสไตล์เช่นพวกแบบอ่าพิงช็อกอ่าพิงช็อกก็เล่นได้นะพิงช็อกแต้มดีเหมือนกันหรือจะเป็นแบล็คเบอร์รี่ครีมโซดาอะไรพวกเนี้ยอ่ะก็เล่นได้เนาะเผื่อใครที่แบบไม่ได้ปั้นเอสคาโก้ไว้อะไรเงี้ยมันผัดท้ายมันพอมีตัวแทนได้ค่อนข้างเยอะนะหรือจะเป็นพวกอ่าไซบอร์กไซบอร์กก็เล่นได้เหมือนกันเนาะแต่แต้มจะน้อยหน่อยนะแล้วก็พวกอ่าน้องพีทกับตัวของวิปปิ้งแต่ถ้าเป็นพีทกับวิปปิ้งเนี่ยต้องใส่ชุบเข้ามาเสริมเนาะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ skill ท้ายไม่ทันนะโอเคก็ทำให้แต้มมันก็เลยอาจจะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนิดหน่อยเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงเล่นเป็นเอสคาโก้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่เล่นเอสคาโก้เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไปสอดคล้องกับผัดแรกด้วยนะ <laughs> เอามาเล่นคู่กันหน่อยนะสองตัวนี้เอาจริงๆทั้งสองตัวทั้งเอสคาโก้กับสเต็กนี่เป็นตัวที่เล่นเบรกน่าสนใจทั้งคู่นะคือจังหวะค่อนข้างแบบเป็นตัวจังหวะแปลกประหลาดอ่ะเออถ้าพูดถ้าพูดอย่างนี้มันก็จะฟังดูแปลกๆไหมหรือฟังดูใจร้ายกับน้องไหมแต่นั่นแหละถ้าพูดกันตามตรงก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึงนะซึ่งไอ้พวกจังหวะแปลกประหลาดเนี่ยผมก็พูดไว้เสมอว่ามันจะเล่นเบรกค่อนข้างลงตัวนะก็ตัวอย่างในการเล่นเบรกอันเนี้ยก็ถือว่าเห็นชัดเจนว่าเอสคาโก้กับสเต็กเนี่ยเล่นเบรกได้ค่อนข้างลงตัวนะโอเคก็เดี๋ยวตัวของ เอสคาโก้เนี่ยผมจะ save candy ไปใช้กับตรงจุดลูกไฟตรงนี้นะเพื่อที่จะดึงระยะเพิ่มเติมเนาะอ่ะไปเลยก็มันจะได้ระยะไกลขึ้นนิดนึงนะแต่ถ้าสมมุติว่าอ้าวเมื่อกี้พลาดลูกไฟไปแต่น่าจะไม่เป็นไรหรอกก็เสียระยะไปนิดนึงนะแต่ถ้าไม่ได้ save ไว้ก็ไม่เป็นไรนะระยะก็จะสั้นลงไปหน่อยเนาะส่วนจังหวะ skill ท้ายเนี่ยอันนี้ก็คือค่อนข้างจะขึ้น skill ท้ายได้สบายมากนะอย่างที่เห็นเนาะโอเคแล้วก็จบประมาณนี้เนาะก็จบแต้มที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านนะเลขสวยมากนะสุทธิที่ สองพันหนึ่งร้อยสอง ล้านเนาะโอเคก็ประมาณนี้เนาะโอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับ Breakout คฤหาสน์แมงมุมสยองขวัญนะก็คือถ้าไม่อ่านชื่อเนี่ยผมก็จำชื่อเต็มๆมันไม่ได้นะบางทีก็เรียกแมนชั่นผีสิงบ้างบางทีก็เรียกคฤหาสน์แมงมุมเฉยๆบ้างนะฮะก็รอบนี้จบที่ สองพันหนึ่งร้อยสอง ล้านเนาะก็ถือว่าพอใจเนาะโอเคก็เซตนี้นี่เอาจริงๆนะรู้สึกว่าชอบตรงที่เอาพังอุนมาเป็นไม้กันหมาระหว่างสองตัวนี้เนี่ยแหละนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย